สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง MissUsaCh Channel นะคะนำบอนสีโทนชมพูนะคะ มารีวิวกันให้ชมกันอีกแล้วนะคะ บอนสีของเราในวันนี้นะคะ น้องมีชื่อว่าศรีกาญจนาภิเษกนะคะ เป็นบอนสีที่อยู่ในตับเบ็ดเตล็ดนะคะ อันนี้จดทะเบียนโดยผู้ผสมและจดทะเบียนนะคะ จะเป็นคุณทวีประสิทธิ์นะคะ จดทะเบียนไปในปี 2539 นะคะ ลักษณะใบก็จะเป็นใบกลมๆค่อนข้างแบบป้อมนะคะเนี่ยที่อย่างที่เห็นเลยก็คือเป็นใบค่อนข้างป้อม แล้วก็พื้นใบจะเป็นแดงอมชมพูค่ะ แล้วก็จะมีป้ายสีเขียวเข้มๆด้วยนะคะ ที่พื้นใบ แล้วก็บางใบก็จะมีเป็นแบบโทนสีเหลืองทับด้วย แล้วก็จะมีเม็ดขนาดใหญ่กระจายทั่วใบตอนโตนะคะ ซึ่งตอนต้นของเราเนี่ยยังไม่ค่อยมีเม็ดกัดออกมานะคะ ซึ่งเหมือนลักษณะของตอนโตน่าจะคล้ายๆกับ มัคควานนะคะ ที่เขาว่ากันนะซึ่งยังไม่เคยเลี้ยงยังไม่เคยเลี้ยงศรีกาญจนาจนโตนะก็เดี๋ยวค่อยๆเลี้ยงน้องไปก่อน แล้วก็กระดูกและเส้นนะคะ จะเป็นสีแดงๆชมพูแบบนี้เลยนะคะ ส่วนก้านใบอะค่ะ จะเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็จะมีเสี้ยนด้วยนะคะ ตรงก้านใบ อันนี้จริงๆมันก็จะเป็นโทนชมพูนะคะ แต่แบบน้องออกจะ เข้มไปนิดนึงนะคะ ตรงก้าน <laughs> แต่อันนี้ค่ะก็คือศรีกาญจนานะคะ ก็คือจะเป็นลักษณะเหมือนบอนป้ายเนอะมันมีทั้งป้ายชมพูป้ายเขียวอยู่ในใบอะค่ะ ซึ่งก็มีความน่ารักมากๆเลยในส่วนของ โทนที่เป็นแบบใครที่ชอบแบบป้ายๆแล้วก็แต่ละใบที่ขึ้นมาใหม่อะค่ะ ก็คือจะไม่เหมือนเดิมเลย เพราะว่าน้องก็จะป้ายไปตามธรรมชาติของเขานะคะ ก็เป็นบอนสีชมพูที่มีความน่ารักมากๆอะค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบนะคะ ที่เป็นโทนแบบใบป้อมๆกลมๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็ลองหาศรีกาญจนานะคะ มาลองเลี้ยงดูนะคะ คือน้องมีความน่ารักมากๆ แล้วก็ตอนนี้ราคาก็ดีค่ะ เก็บง่ายเลยราคาเบามาก แล้วก็ค่อยๆทยอยหาเก็บกันได้เลยนะคะ เพราะว่า เก็บไปเรื่อยๆพอโตค่ะเขาจะสวยมากเลย ก็จะกัดแบบ มีกัดสีขาวๆที่ใบอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีความน่ารักนะคะ ก็ถ้าใครสนใจหรือมีคำถามเพิ่มเติม หรือต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามไว้ที่ใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ